เอาทีนี้ชาลี เครื่องตัดหญ้าพี่ จะพูดเรื่องเครื่องตัดหญ้าพี่ที่สั่งไว้หนึ่งเดือน ที่แล้วล่ะ
เสร็จแล้ว
ปัญหาไม่ไม่ได้ช้าที่ชาลีนะมันช้าที่บริษัทขนส่งที่ส่งแบตเตอรี่ลิเธียมจากจีนมา หลงทางไปไหนไม่รู้หาไม่เจอบริษัทหนึ่ง ต้องสั่งใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูหน่อย นี่เสร็จแล้วครับเอาเฮ้ยจันเข้ม
เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักตรงนี้ด้วยนะ
จันเข้มกำลังพันไดนาโมอยู่ครับ ผู้ช่วยชาลีนะครับ อ่านี่เครื่องตัดหญ้าผม เดี๋ยวเอาไปทดสอบที่บ่อกุ้งผมเลยครับพรุ่งนี้จะตัดเลยครับวัดโวลต์ให้ดูเลยชาลี วัดโวลต์ให้ดูหน่อยได้ได้อันนี้แบตให้สองชุดเหรอ
สองชุดดิ สลับกันชาติ
สลับกันนะครับ เอาเราจะเอาอะไรชาร์จอ่ะ
ก็มันไม่ชัดเจอสองอันอยู่
เอามีแขนแขน charger ให้ด้วยเหรอ
ว้าสิบโลเลยเหรอ
โอ้สิบโลเป๊ะเลย แต่แบตสองลูกเอาแบตลูกเดียว
นะ
เวลาใช้งานจริงก็เอาแบต
มันสะพายหลังไง
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
ไหนอะ
นี่แบตของมันหรือว่าแบตแบตอยู่นี่
เนี่ยแบตมันดิ
เอาแบตที่เราต้องใช้เหรอ
ไอ้นี่ control
เอา
ไอ้นี่เราสะพายหลัง
โอ้ยจะไปหาอะไรสะพายไว้เลย
โอ้ทำเป๋ได้ตอนก็ได้
อ๋อ
เวลาเราสองชุดอะไรในหมดปั๊บเอาในเป็นฉากแล้วก็เสร็จ
สิบกิโลครับ สิบกิโลนะครับ แบตอย่างเดียวกิโลเนี่ย
แบตอย่างเดียวอะ
แบตกี่เดียวสองโล
โอ้อันนี้เจ็ดโล
เออแบต แบตกิโลแปดสิอันนี้ ตัวตัวเนี่ยตัวไอ้เครื่องตัดหญ้า body มันทั้งหมดนี่แปดโลแปดสองโลครับ เอาปึ๊บเสียบปึ๊บทำไงฮะ
นี่สวิตช์เปิด
ปิดเปิด
เปิด
เอาโวลต์ไม่เห็นมาละ
นี่
เอา
นี่
อ่ะ
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดโวลต์เนี่ย ได้แค่นี้อ่ะเต็มเต็มที่เหรอ
เต็มแล้วอันนี้เป็นสามหกโวลต์เอง
เอาอ๋อสามสิบหกโวลต์กี่แอมป์อ่ะ
น่าจะสิบห้าแอมป์มั้ง
สิบห้าแอมป์มั้งมันไม่ไม่ สั่งจากจีน
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวไม่มีเลเวลเลเวลอะไรให้ดูเลยเหรอ สามสิบหกโวลต์อ๋อนี่มิลลิแอมป์ เอ่อมิลลิ
สิบแอมป์อะสิบแอมป์อะ
เออ
สิบแอมป์
มิลลิสิบแอมป์ใช่ไหมสิบแอมป์เองเหรอ
ใช่
อะไรของมันสิบแอมป์จริงวะ
แอมมิลลิแอมป์
มิลลิ
ใช่อันเนี้ยหนึ่ง
มิลลิสิบยกกำลังสามไม่ใช่เหรอร้อย
หนึ่งหมื่นมิลลิแอมป์ไง
ก็เป็นร้อยไหมเหรอ ร้อยแอมป์ดิ
แสน
ถ้าตัดมิลลิแปลว่าสิบยกกำลังลบสาม
สิบแอมป์แหละ
เหรอ ร้อยร้อยแอมป์บ้านอะไรจะจะไปใหญ่ขนาดนี้
ดูใส่
อะไรของมัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวในคันนี้
เอาเร่ง เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเร่งยังไง อุ้ย โอ้
ทำไมอ่ะ
คนแรงเลย
ไว้
ดูไม่ทันนะครับ
เดี๋ยว บิดให้มันพอดีพอดีอย่าเกินลองมาเลย
เสียงปิ้งปิ้งคืออะไร
ไม่ตัวเนี้ยถ้า ล้ออ่ะคือเราเผื่อไว้ไงไม่ต้องให้มันเกินสักขนาดนั้นบิดให้พอดีอ่ะ
เอา เอา โอเค เอาจะตัดต้นไม้ใหญ่เหมือนที่ที่คุยไว้ได้ได้บอกว่าเนี่ย ต้นเท่า ประมาณ นิ้วโป้งตีนเนี่ย
ที่จะใส่อะไรจัด ใส่ใบเนี่ยเหรอ
เนี่ย อ่า
โอ้ย
หรือไปเปลี่ยนไป
มันจะจัดได้เหรอใส่ใบเนี่ย
เอาไปตัดหญ้าก่อนแล้วกัน
มันจะสะบัดอยู่ทุบทับทุบทับเลย
เอาไปตัดหญ้าก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไรให้เขาเปลี่ยนเป็นใบใบเลื่อยก็ได้ใบโคมจักรครับ
ได้
อ่านะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าพลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมที่ต้องไปซื้อสายสะพายใส่อย่างนี้นะ แล้วแล้วแล้วจะสะพายยังไงเนี่ย
วันนี้เราก็ทำเปรย์สบาย
เอ้าแล้วพี่จะทำไงวะเนี่ย
ใส่ถุงมันก็ได้
ใส่ถุง
อ้าวจะเป็นไรอ่ะ อ้าวใส่ถุง แขวนเอาเลย
ใส่ถุง เออแต่จริงๆมันต้องทำสายเป็นสะพายนะ สะพายหลังเนี่ยนะ สะพายหลัง อ่ะแล้ววิธีการชาร์จเอาเลยวิธีการชาร์จทำไง
ไม่ออกเลย
อ่าดูไปดูที่อะแดปเตอร์มันเป็นไงครับ
อันนี้ชาร์จสองแอมป์
ฮะ
สองแอมป์สามสิบหกโวลต์
สี่สิบสองโวลต์สองแอมป์ครับเสียบไปเลยฮะ
เสียบปกติอะไรเหมือนเราเสียบโทรศัพท์อะเนี่ยเจ็บมันนะ
อ๋อ แจ็คมันเสียบไปเลยปุ๊บนะฮะ
ถ้ามันเต็มปั๊บไฟแดง
โอเค โอเคโอเคโอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปลองทดสอบ เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะไลฟ์สดก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่พรุ่งนี้
สบายสบาย
พรุ่งนี้พี่จะเอาไปตัดสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ หรือว่า เอ่อชั่วโมงกว่าแล้ว มาวัดมาวัดกันว่าเฮ้ยถ่ายหัวขาด มาวัดกันว่าจะเหลือกี่โวลต์ นะ อันนี้มีอยู่ เมื่อกี้มีอยู่สี่สิบโวลต์แล้วกันสี่สิบโวลต์นะครับ ไปตัดสักชั่วโมงนึงนี่นะ จนเสร็จงานแล้วมาวัดดูครับว่ามันจะเหลือกี่โวลต์ครับ เป็น เครื่องตัดหญ้า ไร้น้ำมันนะใช้พลังงานแบตเตอรี่ลิเธียม
ไรยา
สามสิบหกโวลต์สิบแอมป์นะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทดสอบนะครับ